สวัสดีครับ จากร้าน Rose Coffee และร้านใบหยกชานมไข่มุกนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องไข่มุกของที่ร้านนะครับ ไข่มุกของที่ร้านใบหยกและร้าน Rose Coffee นะครับ ไม่ใช่ไข่มุกธรรมดานะครับ เป็นไข่มุกที่ปรุงพิเศษมีความเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็หอมหวานเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่านี่เป็นไข่มุก ที่เราสั่งทำขึ้นมาเองนะครับ จะไม่เหมือนร้านทั่วไป แล้วก็มีการปรุงรสให้หอมหวานนุ่มนวลมากกว่าเดิมด้วยนะครับ เพราะนั้นจะทำให้ชานมไข่มุกของที่ร้านเราเนี่ยมีรสชาติที่แตกต่างโดดเด่นกว่าร้านอื่นๆนะครับ และที่สำคัญเราไม่ได้คิดเงินเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ชานมไข่มุกที่รสชาติพิเศษ ในราคาที่ถูกนะครับ นี้อย่างแก้วนี้เป็นไซส์มินินะครับ ซึ่งทางร้านเนี่ยจัดทำขึ้นมาเป็นราคาพิเศษย่อมเยานะครับสำหรับคนที่อยากจะทานชานมไข่มุกแต่ไม่อยากทานแก้วใหญ่จนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นไซส์นี้เหมาะมากนะครับ เป็นไซส์ เล็ก ในเมนูเนี่ยเขียนว่าไซส์มินินะครับ ราคา ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเอง สั่งผ่านแอปส่งถึงที่ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนนะครับ เข้าไปในแอปยอดนิยมได้เลย Gojek Grab Lineman Food Panda และน้องใหม่ Robinhood นะครับ พิมพ์ค้นหาชื่อร้านว่า Rose หรือว่าใบหยกนะครับ แล้วมองหาโลโก้น้องใบหยก นี่นะครับ ถ้าถูกต้องก็จะเป็นเป็นรูปนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่พิมพ์แค่สองชื่อนี้ก็จะค้นเจอแล้วครับว่าโรสหรือว่าใบหยกนะครับคำไหนก็ได้แล้วก็ดูโลโก้นะครับ ร้านนี้ก็จะเจอนะครับ อย่าลืมนะครับไซส์นี้ไซส์มินิ ยี่สิบสี่ บาท สั่งผ่านแอปส่งถึงมือนะครับ แล้วสั่งมานะครับ ขอบคุณครับ